ฝั่ง เอ เอฟ บ้างน้องต้อนเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นนักร้องแบบรุ่นใหม่
ครับ ครับ
รู้สึกยังไงกับการได้ร้องเพลงของสุนทราภรณ์
ผมว่า
ก่อนก่อนงานนี้เคยฟังมาก่อนไหม
คือคุณพ่อเป็นฟังเพลงลูกกรุง
ครับ
เราก็ยังพอได้ซึมซับแนวนี้มาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ฝึกร้องฝึกฟังเพลงลูกกรุงพ่อเปิดกรอกหูตลอดตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับเราก็เหมือนแบบซึมมาในตัวเราเอง
อ่าฮะ อืม อืม
จนถึงเราพอมาเรามาร้องมันก็เลยแบบเฮ้ยมันก็พอได้นะแล้วก็มาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีอ่าพี่ๆผู้ใหญ่มาช่วยดูตลอดว่าแบบเฮ้ยเราร้องเราต้องเอื้อนอย่างนี้นะเราต้องแบบนี้นะอย่างนี้เราอย่าไปร้องแบบอ่าผิดจากต้นฉบับมากนะอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
อ่าผู้ใหญ่เขาก็ดูเยอะไม่อยากให้มันเสียเพลงของของสุนทราภรณ์ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยต้องมาอ่ะทำการบ้านว่าโอเคจุดนี้เราจะให้เป็นแบบเรานะจุดนี้เราก็ยังคงเอาไว้อะไรเงี้ยเรื่องของเพลงก็เลยต้องช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันหมดเลยครับเพราะว่าอย่างพี่ซีอะไรเงี้ยเวลามีอ่าจุดไหนที่แบบเฮ้ยก็มาคุยคุยกันเว้ย
คือมันเป็นทำงานเป็นทีมตลอดเวลา
ใช่ครับก็คือเราไม่ได้อยู่กับตัวเองร้องกับตัวเองอะไรเงี้ยคือเราคุยกันหมดเรื่องลายภาษาเรื่องอะไรก็ต้องมาคุยกันว่าเฮ้ยเอาแบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยจนจนมันลงตัวที่สุดอะไรเงี้ยครับอืม
ครับเมื่อกี้เห็นตอนร้องก็ คุณให้ซีร้องทำนองหลักแล้วคุณประสานให้ใช่ไหมตอนบางช่วงหนึ่งอ่ะ
อ่าใช่ ใช่ครับใช่
ครับครับ
ประสาน
เกิดขึ้นเองหรือว่าเกิดจากการกำกับของของคุณฟอร์ดกับคุณอูหรืออย่างไร
จริงๆน่าจะเริ่มต้นจริงๆลายตอนแรกเนี่ยไม่ไม่มีลายประสานเลยแต่ด้วยความความความสามารถของต้นเองอะไรเงี้ยแล้วก็น้องฝ้ายแล้วก็น้องซันนี่ด้วยเหมือนเขาร้องมันเป็นจังหวะที่คือด้วยความที่มันเป็นโชว์มันเป็น
ไม่มีเลยคือต่างคนต่างร้องทับทับทับ
musical อะไรเงี้ยมันควรจะมีลายประสานด้วยซึ่งมันทำให้ฟังแล้วมันดูเพราะมากยิ่งขึ้นแล้วความสามารถเขาเขาทำได้อยู่แล้วฉะนั้นผมก็ทำหน้าที่ของผมโดยการร้องเมโลดี้เดิมให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับเหมือน
อืม
จะว่าไปแล้วจะเป็นหลัก ก็เป็นหลักที่ค่อนข้างที่จะแบบแกว่งๆนิดๆอะไรเงี้ย
ฟังดูมันดูดีไงผมร้องเป็นหลักเพราะว่าผมประสานไม่ได้ไง
อ่า ใช่ ถูกต้องพี่ผมก็เลยจะพูดแบบนั้นเลยฮะ
ใช่ไหม
ก็ต้องทุกครั้ง
จริงๆพี่ซีได้นะครับผมว่านะ
ทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยก็ต้องมาคอยถามต้อนถามซานิถามฝ้ายว่า คืออย่างพวกน้องๆเนี่ย เหมือนเกิดมาแล้วมี auto-tune อยู่ในหัวตัวเองแล้วฮะคือร้องมาเป๊ะเลยแต่ผมเนี่ยไม่ได้คือผมต้องฟังแล้วฟังอีกร้องแล้วร้องอีกร้องแล้วร้องอีกบางทีต้อง
เออเก่งอ่ะ
ไม่จริงค่ะ
ไม่ไม่จริง
ทำไมคะ
ไม่จริงเพราะว่าที่จริงแล้วพี่ซีเนี่ยร้องเพลงดีมาก
ไม่จริง ใช่
คือไม่เคย
เออ ยังยังยัง
อันนั้นหมาแล้ว
ยังไม่จบยังไม่จบ
จริงคือว่าไม่คือที่เขา
หมาดีใจอ่ะเคยเห็นไหม
คือคืออย่างอย่างแรกที่พี่ซีไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคือเขาร้องเพลงดีแล้วก็หูดี
อ่า
แต่อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเป็นคนที่ เขาเขาร้องได้แต่แค่เขาไม่มั่นใจเฉยๆไม่มั่นใจว่าตัวเองทำได้
ใช่
ใช่
ที่จริงเขาทำได้ อย่างเข้าห้องอัดอะค่ะเขาเขารู้ว่าต้องร้องแบบไหนแต่เขาไม่กล้าร้อง
จริงเหรอ
เกรง
คือจะเพลงหนึ่งในดวงใจเนี่ยจะมีอีกอีกฉบับอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นเวอร์ชั่นแบบ
อีกเวอร์ชันหนึ่งอืม
blue blue หน่อย
อ่าฮะ
เป็นแบบ sound แบบสมัยใหม่หน่อยค่ะ
อ่า
เขาก็เข้าห้องอัดไปแล้วเขารู้เขารู้ทั้งรู้ใช่
อ่า คนแรกนะอัดคนแรกอ่า
ว่าเขาต้องร้องแบบไหน แต่เขาไม่กล้าที่จะเอ่ยปากร้องเขากลัวกลัวผิดไปหมด เขาชอบพูดว่าทำไม่ได้
ไม่แต่ไม่ได้กระแดะนะจริงๆพี่คือมันเป็นแบบคือผมจะพูดยังไงดีคือบาง
เห็นไหมอันนี้มันรู้สึกตัวมันเองนะ
คุณทำได้แต่คุณบอกว่าคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ทำไม่ได้
ไม่ไม่แต่คือมันบางทีอย่างที่น้องบอกว่ามันไม่กล้าทำเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงคือผมไม่รู้แต่เหมือนพออย่างเป็น blue version เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันต้อง เหมือน improvise ขึ้นมาครับต้อนต้อนร้องอย่างเงี้ยครับคือแบบพี่คือเวลา
ไหล
นี่ทำให้ดูเลยดิเอาท่อนที่ร้องด้วยกันเอาท่อนที่ร้องด้วยกัน
อย่างเมื่อกี้ อย่าง อย่างอย่างถ้าสมมติว่าอย่างอย่างที่เราซ้อม
ทำให้ดูเลย
เดี๋ยว
เนี่ยมันจะไม่ยอมร้องอีกแล้ว
เบรกตัวเองเบรกตัวเองเบรก
อะไร
มัน
ตัวเอง
คือถ้าเกิดปกติจะร้องว่าพี่นี้มีน้องอยู่ในดวงใจใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นบลูก็ให้ตอนร้อง
จะไม่ทัน
เอาพี่พี่พี่
โอเค
อ่า
ก็จะเป็นแบบพี่นี้มีน้องอยู่ในดวงใจ
แน่เขาทำได้
อ่า เฮ้ย
เขาทำได้
คือมันจะเป็นบลูมันจะมันจะเป็น
โยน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 
บลูขึ้นมามันจะโยน
มันโยนโยน
ก็ก็ดีนี่แล้วมันไม่ดี
โยน ไม่แต่ตอนนั้นคือร้องไม่ได้คือไม่ไม่รู้ว่าร้องไงฮะ คืออย่างนี้มันรู้แล้วฮะ
เราให้ต้นร้องแนะนำก่อนนะร้องไกด์
โอ้ตอนแรกผมร้องคนแรกแล้วผมแข็งมากเลยแล้วทีนี้พอต้นมาปุ๊บผมยืนผมยืนอยู่กับต้นด้วยครับยืนแบบยืนฟังแล้วก็เหมือนพอคราวผมร้องผมบอกเฮ้ยต้นอย่าเพิ่งไปไหนอยู่กับพี่ก่อน แล้วก็เอามือกุมพี่ไว้
เฮ้ย
จับมือพี่ด้วย
อันหลังไม่ต้อง detail ไม่เอา
เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ใช่แล้ว
อ่า อ่าก็ต้องถามต้นเลยแล้วก็
นี่มันรสนิยมส่วนตัวแล้ว
แล้วแล้วก็ต้นต้นก็จะคอยเหมือนคิดให้แล้วผมก็ร้องตามอะไรเงี้ยครับหลุด
ซึ่งอันนี้จะอยู่ในละครใช่ไหม
ไม่ไม่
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 เป็นเป็น
ครับ
อันนี้อันนี้เฉพาะโปรโมทเท่านั้นอย่าอย่าไปจำนะฮะจริงๆเราไม่ได้มีเปลี่ยนจาก
เวอร์ชันที่
ละครนี่เป็น
original เลยทุกอย่าง
ใช่
ทุกอย่างเหมือนเดิม
เป็นแบบ original เลยแต่
ครับผม
เป็นการเปลี่ยนแปลงเพลงให้ออกมาอีกแนวหนึ่ง
เพียงแต่ว่า อันนี้โปรโมทเฉย
เพื่อโปรโมท
ให้ดูว่าว่าคนคนยุคใหม่สามารถรับเนื้อเพลงทำนองเพลงแบบเก่าแต่วิธีการร้องแบบใหม่แบบพวกนี้ได้
ๆครับ อ่า
อ่
หรือไม่
ครับเป็นอย่าง
ซึ่
า
นั้น
งเป็นอีกแนวหนึ่งของบทเพลงนะครับแต่เวลาที่เขาซ้อมกันในในที่ซ้อมต่างๆที่เราไปซ้อมจัดการซ้อมกันเนี่ยเขาร้องเองแล้วเขาออกมาเหมือนประสานเสียงกันเองโดยอัตโนมัติผู้กำกับไม่ต้องสั่งเลย เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากแม็กกี้
เมื่อกี้ทำหน้างง
ทำนองเพลงมาเนี่ยป๊ามเนี่ยแม็กกี้ประสานเลย
แม็กกี้ไม่ได้ตั้งใจด้วย
ไม่ได้ตั้งใจ
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ
แม็กกี้ร้องประสานตลอดเวลา
ร้องอะไรประสาน
ร้องประสานยาวจนจบเพลง
ร้องอะไรประสาน
หนูร้องถูกไหมครับ
ร้องอะไรประสาน
แม็กกี้เข้าใจไหม
น้องยังงงอ่ะน้องยังงงอ่ะ
ไม่เข้าใจ
เราเราจะขึ้นตัวหนังสือท่านผู้ชมว่าแม็กกี้ร้องเพี้ยนตลอดทั้งเพลงนั่นเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแม็กกี้หมายถึงอย่างนั้นใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่จริงหรอกค่ะ เดี๋ยวลองชมรอบสดดีกว่าเนาะ
อ่
นี่
ซื้อบัตรด้วยนะคะ
า อ่า
คือแม็กกี้เนี่ยจะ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 ถือว่าเขาเป็นเด็กสุดในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเขาจะตามพี่ๆไม่ค่อยทันพี่ๆร้องไปถึงนู่นแล้วแม็กกี้แม็กกี้มา
อ่า ครับ
เหมือนเหมือนซีเหมือนกันจะจะร้องดีไหมหรือไม่ร้องดีไม่ไม่ร้องดีกว่า อะไรอย่างนี้
ไม่ร้องไม่ผิดไงไม่ไม่ร้องไม่ผิดอะไรเงี้ย
ซิงซิง
ถ้าไม่ร้องไม่ผิด
ไม่ร้องไม่ผิด
ไม่ร้องไม่ผิด
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบร้องไม่เอา
อ่า
น้องฝ้ายกับซานิรู้สึกถึงความแตกต่างของเพลงสมัยใหม่ที่คุณร้องมาตลอดเวลาจนได้มาร้องสุนทราภรณ์ไหมครับ
ต่างมาก
รู้ต่างมากค่ะเป็นคน
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
คนละอย่างเลยเพราะว่าอย่างเพลงปัจจุบันค่ะเป็นการร้องแบบกระชับ คือถ้าสังเกตดูเพลงสมัยนี้ก็คือเป็นเพลงวัยรุ่นที่เราจะร้องแค่ฉันรักเธอ คือเป็นคำสั้นๆ
อืม อืม
แต่สมัยก่อนเนี่ยเพลงสุนทราภรณ์เป็นเพลงเอื้อน
อืม
แล้วลมยาวมาก
ใช่
อืม
ต้องทึ่งกับคนสมัยก่อน
หมายถึงว่าทักษะมันต้องเก่งกว่าเดิม
ใช่ค่ะคนละแบบเข้าห้องอัดหนูก็นึกภาพถึงถึงนักร้องยุคก่อนๆเลยว่าอัดยาวโดยที่ถ้าผิดก็คืออัดใหม่
ใช่
อืม
อืม
ไม่ได้มีเทคเหมือนเราสมัยนี้อะซึ่งลมยาวมากเวลาเราร้องจริงๆเนี่ยอย่างที่เขาเราเคยร้องคือเราร้องกระชับเราหายใจนิดเดียวแล้วเราร้องได้
อืม อืม
แต่นี้ไม่ได้แล้ว
อืม
ต้องกักลมยาวมากมีแกมองหน้ากันแล้วแบบจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ใช่ คือแบบ
จริงเหรอ
ฝ้ายหมดลม
จริงๆจริง
มีหมดลมด้วยเหรอ
บ่อยมากอ่า
หมดหมดบ่อยมากค่ะ
หมดลมจริงๆค่ะหมดหมอยหมด
เป็นยังไงแบบใช้จนมันฮ่าฮ่า
ใช่ค่ะจนแบบเราเราเราสุดเราแล้วอ่ะสุดแบบอุ๊ยไปไม่ได้แล้วเรา
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ไปไม่ได้แล้ว
ยกตัวอย่างนี่เพลงนี่ไงไอ
ยกตัวอย่างท่อนไหนท่อนไหน
ไอท่อน
หากอาทิตย์ลับโลกโศกสลด
นี่ยังอยู่ในลมเดียวนะ
อ่า
ใช่
โอ้โห
ของ
ครับแต่ที่ที่จริงคำว่าสลดเนี่ยเราสามารถที่จะต้องเอื้อนไปได้อีกเพราะว่าของเขามา
เออ
original คือเขาโศกสลด
แต่เราหมดแล้ว
เราโศกสลด
หมดละ
ไปแล้วไปตั้งหลดแรกแล้ว
ฟังแล้วสลด ฟังแล้วสลดจริงๆ
หลดนั้น
สลดจริง
สลด
ไปแล้ว
จบแล้วอะค่ะคือคือเพราะฉะนั้นการที่เราจะฝึกก็คือมันเป็นอะไรที่ยากคือเราต้องฝึกการหายใจพื้นฐานการการเรียนการร้องเพลงแทบจะใหม่ทั้งหมดเลย
จริงๆ
ใช่
อ
ด้วยซ้ำไป
เรื่องเรื่องภาษาด้วยอะค่ะ
ืม ค่ะ
ด้วยความที่ภาษาแบบว่าเป็นภาษาสมัยเก่าภาษาสุนทราภรณ์จะสละสลวยมากซึ่งต่างจาก
สละสลวย
คำในเพลงสมัยนี้ที่ค่อนข้างแบบว่า บางทีมันเขาเรียกว่าอะไรขาดความรู้สึกขาดอารมณ์
อืม
คือเหมือนพูดตรงๆไปแต่อันนี้คือเขาจะมีความแบบ
นุ่มใช่
ละเอียดอ่อน
อืม
มันมีเรื่องของความรู้สึกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกบอกบอกรักก็จะเป็นแบบบอกรักแบบหวานหว
เปรียบเทียบ
เหมือนอุปมาอุปไมย
านจะไม่แบบว่าใช่จะ
ใช่
แบบมัน
ไม่แบบ
เปรียบเทียบ
จะมี
ไม่บอกตรงๆเลยว่าฉันรักเธอนะหรืออะไรก็จะเป็นอารมณ์แบบแอบชอบนะอย่าง
อืม
ใช
เงี้ย่
อืม ละเมียดละไมกว่า
ละเมียดละไมกว่า
ใช่
ยุค
และไม่ละไม
ใช่
สมัยนี้
กว่า ค่ะ
เยอะมาก
ค่ะ
นะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะได้เห็นในเร็วๆนี้
ใช่
มีฉากที่ประทับใจของ ขอขอตัวอย่างแถวหน้าสักสักสักฉาก มีไหมที่คุณชอบเพราะอะไรอะไรเงี้ย
จริงๆประทับใจหมดครับแต่ถ้าถามว่าประทับใจที่สุด
อืม
คงจะเป็นแน่นอนฉากสุดท้าย ฉากฉากที่ทุกอย่างมันคลี่คลายทั้งหมดแล้ว เป็นเป็นฉาก
อืม
ฉากจบของเรื่อง
ครับ
ที่ทุกอย่างพระนางรักกันหมดทุกคนแล้วเป็นการบอกว่าคุณคือหนึ่งในดวงใจของผมคือคำนี้
อืม
มันยิ่งใหญ่มากกว่า แค่บอกว่าผมรักคุณนะ ในความรู้สึกของผมนะอันนี้ผมคนเดียวนะผมเลยมี
ใช่ใช่
ครับครับ
ความรู้สึกว่าโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากที่คนสมัยนั้นบอกรักใครแล้วบอกว่าทุกลมหายใจของผม คุณจะเป็นหนึ่งในดวงใจของผมเท่านั้นมันเลยมัน
คือบวกกับเพลงสุนทราภรณ์ด้วยที่ที่ที่คำเนื้อหามัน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 หวานซึ้งมากกินใจมากเราร้องแล้วมันเหมือนอิน
ใช่บวกกับเพลงนี้ด้วย ใช่ครับ ใช่มันอินมาก
อินได้ง่ายมากใช่
อืมจะเป็นฉากสำคัญที่ท่านผู้ชมควรจะต้องคอยติดตาม
สำคัญมาก ต้อง
ครับผม
เลยทีเดียว
ติดตามครับ
อ่าสุดท้ายครับพี่เจี๊ยบเหตุใดเราจึงควรไปชมละครเพลงเรื่องนี้ครับ
ครับ สังคมทุกวันนี้มัน เยอะเยอะเรื่องนะมีอะไรที่มาทำให้รบกวนจิตใจเราเนี่ยบางทีจิตใจที่เราเคยดีๆอยู่แล้วเนี่ยเราถูกรบกวนมากๆแล้วมันจะเป๋ไปเป๋มา
อืม
มาปรับมาจูนกันด้วยสิ่งที่จรรโลงจิตใจศิลปะสร้างขึ้นมาเพื่อจรรโลงจิตใจให้เราเป็นคนเต็มคน
อยากฟังความคิดเห็นคนรุ่นเด็กๆใหม่ๆบ้างที่อาจจะเกิดไม่อาจละเกิดไม่ทันสุนทราภรณ์แน่ๆ เหตุใดเด็กรุ่นใหม่เหล่านั้นจึงควรไปชมละครเรื่องนี้ครับ
คือด้วยตัวฝ้ายเองเนี่ยก็ยังไม่เคยที่จะฟังเพลงสุนทราภรณ์อย่างจริงๆจังๆเลย แล้วก็พอมาได้ฟังเพลงสุนทราภรณ์แล้วเนี่ยฝ้ายรู้สึกว่ามันไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่ที่หลายๆคนคิด บางครั้งวัยรุ่นฟังว่าโอ๊ยละครเวทีสุนทราภรณ์น่าเบื่อ มันอาจจะเหมาะสำหรับผู้ใหญ่หรือเปล่า
อคติ
อคติไว้ก่อนแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคือด้วยความที่ความไพเราะของบทเพลงเนี่ยเนื้อหาที่มีคุณค่าเนี่ยเราสามารถนำมาปรับให้เข้ากับสังคมยุคสมัยใหม่ แล้วก็ทำเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจได้ อย่างเรื่องนี้เนี่ยฝ้ายบอกว่าอยากบอกว่ามันไม่ใช่แค่เพลงเพราะเนื้อเรื่องดี นักแสดงก็เก่งด้วย เล่นกันดีมากๆมี
ตรงนี้เน้น
มีมีมีครบทุกรสชาติเลยก็คืออยากจะบอกเด็กรุ่นใหม่ว่าลองมาฟังเพลงสุนทราภรณ์กันดู
อ่า
แล้วน้องๆจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่น้องๆควรจะรักษาเอาไว้ยังไง
อืม รายละเอียดความรู้สึกทั้งหมดต้องไปที่โรงละครเท่านั้นจึงจะได้รับรู้ ก็จะแสดงตั้งแต่รอบแรกนะครับ วันศุกร์ใช่ไหมเริ่มวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
ครับ
มกราคมนี้นะครับ จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับทั้งหมดจะแสดงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ ครับ
เรื่อยๆ ศุกร์จะมีรอบทุ่มครึ่งครับ วันเสาร์อาทิตย์จะมีรอบบ่ายสองโมงด้วย ซื้อบัตรได้ที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะ
นะครับ แสดงที่
โรงละครเอ็มเธียเตอร์ค่ะ
เพชรบุรีตัดใหม่นะครับ
น่าก็โปรดติดตามกันนะครับ
ครับ
วันนี้ขอขอบคุณนักแสดงทุกท่าน แล้วไปเจอกันที่โรงละครนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณกลับด้วยครับ จากเรื่องของหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์เดอะมิวสิคัลนะครับ ก่อนจากก็มีข่าวฝากถึงโครงการรวมพลังสร้างสุขนะครับ เสาร์ที่จะถึงนี้จะเดินทางไปจัดงานที่ Alive Park Hall ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงหกโมงเย็น แต่ช่วงเช้านะครับ เราจะร่วมกันไปทำความสะอาดที่โรงเรียนหอวังปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดดูได้ที่ Facebook ของรายการเจาะใจครับ คืนนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่พฤหัสหน้าสวัสดีครับ